อันดับแรกเลยคือต้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ล้านห้า
วันนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่าจ้าเฮ็ดงานไปด้วยก็เลยอยาก
จ่ายธนาคารก่อนเลย
เฮ็ดวิดีโอไปนำจ้า
ซื้อบ้านไว้1.5 ล้าน
เนาะ
ที่เหลือเก็บเอาไว้ก่อน
เบิ่งการทำงานดูแลคนป่วยแต่ว่า
แล้วจะไปหาแม่ช่วงปีใหม่แล้วไปทำบุญบางส่วน
ป้าบ่ได้แพนกล้องไปหาคุณยายเด้อจ้าเด้อ
งานก็จะยังเหมือนเดิมถูกต้องแล้ว ต้องทำงานเหมือนเดิม6
เพราะว่า
ล้าน
บ่อยากถูกคุณหมอเพิ่นต่อว่าจ้า
ยินดีด้วยนะคะ ถ้าแฟนดูรายการนี้
ก็เอา เท่าที่เห็นเนาะ
ผมเข้าใจความรู้สึก
เป็นกำลังให้
ต้องถือว่าเราให้โชคแฟนเก่า
กำลังใจให้ซึ่งกันและกันเด้อจ้าเด้อ
นี่ แฟนเก่าคงอยากดี
เอาเด้อจ้าเด้ออันนี้ก็
ท่านผู้ชมฮะ
นมร้อนจ้านมร้อน
ลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาขออนุญาตเถอะ
ให้คุณยายกินยามมื้อเช้า
มันคงปฏิเสธไม่ได้ว่า
นมมัน
มันเป็นลอตเตอรี่ที่ราคาแพงที่สุดเป็นประวัติการณ์
บำรุงร่างกายกระดูกของผู้เฒ่าจ้าผู้เฒ่าเพิ่นก็อายุ 95 แล้ว
ให้เกินราคาอย่ามาพูดกันเลย
ก็
มันต้องยอมรับกันนะ
บำรุงเพิ่นไปจ้า
ใช่ไหม อย่างมากก็ไม่กี่ใบที่คำชะโนดในวันนั้นเท่านั้นเองเนี่ย
ลองบ่ใส่แว่นตาเบิ่งจ้าว่า
อย่างมากก็มีใครซื้อไป
สิเป็นแนวใด
ท่านผู้ชมครับ
เพราะว่า
เมื่อวานนี้
ป้าใส่แว่นตามา
เราไปที่เมืองหลวงของลอตเตอรี่อีสานเลยจังหวัดเลย
ค่อนข้างสิ เกือบตลอดเวลาเนาะ
ก่อนจะหวยออก
ก็เลยลองเบิ่งจ้าบ่ใส่มันสิเป็นแนวใดมองเห็นหยังก็
นี่ ราคาแพงเป็นประวัติการณ์ถึงขนาดแม่ค้าต้องจัดโปรน้องไบร์ท
บ่ค่อยชัดดอกจ้าแต่ว่าก็
ค่ะ
พอทนได้อยู่
ซื้อ10 แถม1
มีเวลาว่างก็สิไป
ใช่โปรก่อนหวยออกโปรซื้อ 10 แถม1ค่ะ
ลางานได้หลายๆมื้อก็สิไป
นี่หน้าแผงไม่มีใครคนเดียวเลยอ่ะ
หาหมออยู่จ้าตรวจสายตาตรวจว่าสายตาตัดแว่นใหม่
ใช่มันใกล้เวลาลอตเตอรี่จะออกแล้วแต่ลอตเตอรี่มันยังเหลือเต็มแผงเลยนะคะ
หรือว่าคัน ดูแลรักษาตาเจ้าของแบบ
ท่านผู้ชม อย่าไปคิดว่า 10 ใบ 800 ใบละ80แล้วแถมใบหนึ่งไม่ใช่
ป้าก็บ่อยากใส่แว่นเนาะแต่ว่า ก็ได้วัยขนาดนี้มันก็
ค่ะ
ขนาดจัดโปร
สมควรสิต้องใส่ดอกจ้าเพราะว่าป้าก็ 53 เต็มแล้วจ้า
ด้วยความเคารพ ยังเกินราคาเลย
ใบละ100ค่ะ
ก็สิพยายาม
ใบละ100
คือต้นทุนเนี่ยแม่ค้าบอกว่ารับมามันก็ 95 96 บาทแล้ว
ดูแลเจ้าของจ้ารักษาร่างกาย ให้เราแข็งแรงอยู่เฮ็ดงานได้
มันไม่สามารถจะขายให้มันถูกกว่านั้นได้
โดนโดนตลอดจ้า
นี่ เดิมเนี่ยราคาทั่วไป
เด้อจ้าเด้อเอานมให้ยายกินก่อน
120 นี่110 อ่ะ เมื่อวานนี้ก่อนวันหวยออกอีกไม่กี่ชั่วโมง
100 บาทค่ะ
100 บาทเอาจัดโปรกันแล้วกัน
ค่ะ
ซื้อ10แถม1
เอามันไม่ได้อะไรแล้วก็โปรโมชั่นไง เรามาก็94 บาทแล้วค่ะเลขนะ
ก็เลย
ก็โปรให้ลูกค้าเฉยๆ
โปรให้ลูกค้าเฉยๆคืนกำไรลูกค้าเนาะ
ค่ะโปรขายได้นะมันได้อยู่แล้วกำไรแต่อันที่เหลือล่ะ ขายได้ใบไหนมันก็ได้กำไรใบนั้นอยู่แล้ว
ครับผม
ผลกระทบคือมันขายได้หมด
นี่ลืมค่าตาหรือเปล่า
ชีวิตบ่ได้ไปไสจ้าอยู่แต่ในนี่ล่ะจ้าในบ้านเฮ็ดงาน
ไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อยากได้อิหยังก็ต้อง
อืม
บอกให้เพิ่นเอาเข้ามาให้จ้า
แม่ค้า บางทีชีวิตต้องมีความหวัง ที่ผมพูดเนี่ยบางคนบอก
เด้อจ้าเด้อ
ไม่ซื้อซักก็เดี๋ยวก็เข็ด
ใส่แว่น
จริงๆมันเรื่องเข็ดไม่เข็ดเนี่ยไม่ใช่เราต้องมองในมุมว่าแม่ค้าลอตเตอรี่
บ่ใส่แว่นมันมัวๆจ้ามองบ่ค่อยเห็น อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ
ท่านเป็นคนทำมาหากินนะ
ค่ะ
มันเป็นอาชีพนะ แล้วท่านไม่ได้ทำที่จะมาปั่นราคาเองนะ มันมีคนเข้าไปปั่นถูกไหม
ค่ะ
มีการไปดำเนินการมาจัดชุดอย่างที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านบอกเอาไว้
อย่าไปซื้อหวยชุดให้แบ่งๆกันรวย
คือถ้าถามผมนะกองสลากด้วยความเคารพ วิธีหนึ่ง ท่านเลิกพิมพ์สลากแบบคละเลข ให้เขาไปจัดชุดกันง่ายๆเหมือนเดิมนั่นแหละ
จินก็อยากแพนให้เบิ่งอยู่หลายๆ
ราคามันก็จะลงมา ต้นไม้ว่ามีส่วนไหม
มีส่วนมีส่วน
ท่านยิ่งไปทำให้มันจัดชุดยาก
อิริยาบถเนาะ แต่ว่าก็
กลไกตลาดมันก็จะทำให้มันยาก
ต้อง ให้เพิ่นอนุญาตก่อนจ้าขอเพิ่นแล้วเทื่อหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่โอเคก็เลยต้องตามใจเพิ่นจ้า
และราคามันก็จะแพง อะไรที่มันยากเนี่ยมันก็แพง เมื่อท่านห้ามไม่ได้ ยังไงคนก็อยากจะถูก30 ล้าน 12 ล้าน
ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ป้าเอานมให้ยายกินก่อน
60ล้าน ท่านพิมพ์ปกติไหม
เดี๋ยวจั่งมาคุยกันใหม่ค่ะมีเวลาว่างป้าจะมา
แล้วให้เขาไปจัดชุดกันง่ายๆราคามันอาจจะลงมาส่วนหนึ่งหรือไม่มากก็น้อย
ทักทายใหม่เด้อจ้าเด้อ
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่ามันจะราคาลงมา 80 บาทอันนั้น
ก่อนสิจากกันก็ขอให้พี่น้องทุกคน
มันเป็น mission ที่มัน
อยู่ดีสำบายดีเด้อจ้าเด้อ รักษาร่างกายในยุคโควิด
อะไรนะ
Mission Impossible หรือเปล่าคะ
ไปไสมาไสอย่าลืมแมสเด้อค่ะเด้อ
นี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
ดูแลตัวเองจ้า
แม่ค้าที่ปราจีนบุรี
อ่า
ไม่ใช่ที่ระยอง
ระยองระยอง
สวัสดีจ้า
นี่เหลืออยู่ใบหนึ่ง โทร หาไม่ใช่